อ้าว
เอาหอมเขาใกล้ๆให้หน่อย หอมหอมผลไม้ใกล้ๆให้หน่อย
อืม
เอาของเล่นเออ
ลูกแตกเยอะๆเราเด็ดออกแล้วไม่เอา
ปัจจุบันนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นนอของมัน
ตอนตอนนั้นนะด้วงลง ด้วงลงก็เหลือจะเหลือหน่อมันไว้ไง
เดี๋ยวโฆษณาแล้ว
ส่วนมากที่เจอทุกปีก็
โอ้ยจะอ่อนซ้อนเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งจะเปิดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผสมเกสรแล้วบ่ครับเรื่องไหนหรือเป็นหน่วยแล้ว
เป็นเป็นหน่วยแนวค่ะ ทุเรียนใช้สารเคมี
เออแต่
แต่ตัวนี้เป็นอินทรีย์ค่ะ มันก็จะความแตกต่างมันก็จะไม่เหมือนกันยาก
โอ้การผสมที่มันติดคือมันเป็นน้ำค้างสมมันคือนี่คือน้ำค้าง
มันได้มาสักที
คือมันเป็นตัวผู้
ค่ะ
ด้วยความบรู้ว่าเกสรตัวผู้นี่มันมันแพงเนาะ
ใช้ได้ใช่ไหม
กิโลละเป็นหมื่นแล้วเกสรตัวผู้
ใช่กิโลเป็นหมื่น
ด้วยความไม่รู้ก็เลยตัดทิ้ง
เขาขายตอนแรกน่ะ ขีดละสองพันขีดละพันห้า
เออ
ก็จะไปไล่หาแถวสวนรอบๆนี่แถวดอนนี่แถวหยังอ่ะของอำเภอเฮาค่ะผู้ใดมีสวนเนี่ย
ย่านกล้องถือคนเก็บสัก
ฮะ
ย่านกล้องถือคนเล็กเก็บสัก
ควง
สารคามสุรินทร์บุรีรัมย์กรุงเทพสมุทรปราการ
แล้วเมืองยโส
เชียงเชียงใหม่ก็มี
ธร
ยโสมีอยู่
แถวใกล้ๆเขาจะมาที่สวน
ขอขอตัวผู้หญิงคุณผู้หญิงหน่อยสักคนหนึ่ง
เริ่มต้นเลยครับ เริ่มต้น
ที่ที่สวน
ส่วนมากเขาจะตั้งไว้ที่รสชาติมากกว่า
เทศมนตรีตำบลสีแก้ว พาสื่อมวลชนลุยสวน ผลไม้ที่อำเภอเริงนกทานะครับ ขอบคุณนายกผู้ใจดี
ขอบคุณค่ะ
มีน้ำใจ มองไกลใจกว้าง ขอบคุณครับ แบบเอาวันไหนเนาะ
ถ้ากลับทางก้นมันจะเจอฝาด